สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวสั้นๆนะผมเป็นชุดประแจชุดบล็อกครับผม เป็นแบบเป็นเครื่องมือเล็กๆครับผม สำหรับใช้งานทั่วไปครับผม เป็นเครื่องมือประจำบ้านครับผม เอ่อ อ่าผมสั่งมานี่ผม เอ่อ เอามาใช้งานทั่วไปครับผม แล้วก็ พวกเอ่อ ซ่อมจักรยานนิดๆหน่อยๆไขน็อตอะไรเครื่องออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นประแจขนาดเล็กครับผม นี่ครับ ก็มีเครื่องมือตั้งแต่ ชุดบล็อกแล้วก็เป็น นี่ไขควงครับ ใช้งานง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วผมไปใช้งานคร่าวๆนิดๆหน่อยๆงานนิดๆหน่อยๆมาแล้ว ค่อนข้างโอเคผมว่า เป็นชุดเครื่องมือที่ควรมีติดบ้านไว้ ก็เลยอยากจะมารีวิวแนะนำแล้วกัน แต่คิดว่าหลายท่านคงมีแล้วเพราะว่าผมเห็นมาขายมานานแล้ว แต่ผมเพิ่งได้ซื้อมาลองใช้ โอเคครับ คลิปนี้สั้นๆเป็นประมาณเท่านี้แล้วกันครับผม ขอบคุณครับ